บอกแต่มันบอกคนละอัน บอกลูกแล้วมาบอกอยู่นี่
บอกบอกลูกตัวไหนครับปู่
สามหก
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 แล้วบอกปู่ตัวไหนครับ
สอง
สิบสอง อืมงวดนี้มาบอกแล้ว
บอก มาบอกแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้วนะปู่เนาะ
แต่มันอย่างละซ่า มันอย่างเดียวเบิ่ง โอ้ยกูเห็นแต่ในหนังในละครเขาเฮ็ดเท่านั้นดังกันคือกันเด้อว่าเขาเฮ็ด ซ่าๆได้แยกมั้งจ้ะ
ครับ
นมัสการคะ
เอาเจริญพรเจริญพ่ร
ครับผม
อืม
โอ้วันนี้จะมาย้ำตัวเลขนะครับปู่ที่ว่าเลขเชิญผีที่ว่าเขาเสียไปใช่ไหมครับปู่
อืม
งวดที่แล้วเขาให้ทั้งบนทั้งล่างเลยแหละครับ
บาง อันมันให้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
แต่บัดมันแปลกเด้
อ่า
ล่างมันบอกสิบสอง
อืม
บนมันไม่บอกลูกมันทันเด้
โอ
มันบ้อกมันบอกตัวเดียวเด้ มันก็เลือกบอกอยู่เด้
มามาบอกปู่ตัวไหนครับ
สิบสอง
สิบสองแต่ไปบอกลูกเนี่ยสามหกเหรอครับ
เออว่าไง สามหก สาม บอกเฉพาะลูกมันนั่นล่ะ
อืม
ผู้ที่ว่าตายโหงน่ะบ่ปู่
กันนะว่ามันมันอาคันเออตายหัว
อืม
บัดนี้นะอยู่บ้านเผากันไหลตายวะ บางนึงมันไฟฟ้าช็อตตาย
ครับ
บางนี้หูจักมันนี่ สงสัยผีอยู่บางสมพงษ์นั่นแหละมองที่ว่าน่ะว่าบักนาอะไรนั้น
ครับ
อืม
ที่นี่เอาผัวผู้ได้ผีกินผู้นั้น
บัดนี้ผีที่ถูกรถชนนี่มาบอก
อืม
มามามันมาบอก
ปู่ ตัวใดค่ะต่องวด
มาบอก มันบอกเป็นปริศนาก็ว่าปริศนาดอก
ครับ
มันว่ามันว่าเอามือถูกกัน
เมื่อถูกกัน
คุบคุบกันเส้นว่าน่ะ
อืม
แล้วยกมือขึ้น แปลมันกัน สี่ห้าห้าสี่น่ะปูเตียวรถท่าน
สี่ห้าห้าสี่เหรอครับปู่
เออมันว่าน่ะว่า
อ๋อ
ว่าคือเฮ็ดจังซี่
อืม
โอ้ยระดับผู้มันสมองดีเฮ็ดที่เข้าใจดอกสี่ห้าห้าสี่เตียวรถบ่อันซี่นี่แปลว่าจังได
<laughs>
ครับ
บ่อยากให้มันแยกหน้ามันย่านมันเป็นเล่มๆมันเป็น โอ้ย
มาแบบเละๆเลยเหรอครับปู่
แบบ
ผีอะ
แบบ ฟังแต่รถต่ำมันนะเนาะ
โอ
ฟังต่ำร้ถนั่นว่ามันคือยัง
มาแบบหน้าเละ
โอ้ยว่าโอ้ยน่าจะใครมันคนที่เห็นอย่างนี้มันเอาไปเห็นแล่นพุ่นละติ
ค่ะ
<laughs>
มันละมาบอก บักอันนี้หัน ผมพ่ออีแกกอยู่ในมันดาด เอาพ่อกันนะผมพ่อจะมันไปมันนึงกันกับหมู่ ผมพอที่บอกมาเอิ้นผม สี่หกแปด แปดหกสี่วางที่ละวางที่วางที่มันวาง
ผีน่ะ
มันบอกเออคนละอันนี้นะอีนี่บอกตัวเดียว
อ๋อที่ที่ว่ารอบก่อนให้หนึ่งสองเนี่ย
อ่ามันบอกตัวเดียว
กับสามหกให้สี่ห้าตัวเดียว
ตัวเดียว
แล้วเขาไปบอกลูกเขาไหมครับปู่
ลูกเขานี่มันอยู่ทั้ง พี่บุญรักมันอยู่บ้านไหนมุ่นน่ะ
โอ้มันอยู่ไกลกันเนาะปู่เนาะ
มันมันอยู่นี่ที่อยู่ อยู่ไกลกันมันอยู่รถมันอยู่
อ๋อแล้วแล้วสี่หกแปดนี่มาจากไหนครับปู่ครับ
แปดของสี่สี่แปดนะครับผีผมมันไล่ไต่ไว้ไว้นะ
อ๋อที่มีเสียชีวิตอีกคนหนึ่งอีก
ไปก่อน
อันแล้วได้แก่เขาแล้วแล้วไปเมื่อวัน เดี๋ยวเมื่อวานนี่นะ
มาบอกปู่เหรอครับ
มาบอก
มาบอกสี่หกแปด
สี่หกแปดก็ คันอันสามสิบเอ็ดแต่บ่มั่นใจมันว่านะ
อืม
สามสิบเอ็ดบ่มั่นใจ มันบอกเลยนะ เอาองค์สิล่ะ ถูกก็มาบอกกูโลด มาบอกกูกูก็ที่ ไปซื้อต้น อันไปบ้านเขา เขานับก้อนทำไมมันว่านะ
อืม
อันน้องไม้ใส่ว่ามึงคือว่าบ่มั่นใจสามสิบเอ็ดกับ สี่หกแปดเนี่ย หกแปดถึงสี่สี่หกแปด ผมก็ฝันได้ปูนะผีก็บอก เดี๋ยวหน้ามันบ่เป็นอย่าง มึงก็ตายแล้วตัวมึงก็ติว่าผีมาบอกมึง มัน
<laughs>
งงงงมันบ่นะ
งง ผียังไม่รู้ว่าตัวเองตายเหรอครับปู่
ไปฟังกันว่ามุจันแต่นะของมันโซจนเนาะ เออเออเออ้เออเออเมีย
โอ
คุยเอ้ยแต่เออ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 จับลูกขึ้นมาก็เออเออมิดเสียงกันไปเลย
ครับ คือเขามาบอกปู่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาตายเขาก็ว่าผีเนี่ยมาบอกเลขเขา
มองตาย มี
เขาก็เลยมาบอกปู่อีกรอบนึง
มามันเป็นได้คิดแล้ว มาเหียนไหนจะมันเพื่อนอีหยังนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเหียนบ่ได้ปู มันว่านะ
ครับ
คนแตกยื้อๆเนี่ยเอะใจโอ้ย เดี๋ยวไปกลับไปอีกสามมื้อเจ้าที่ฮู้ได้ว่าเจ้าเป็นอีหยัง
ครับ
มีขนาดคิดอยู่
มาตอนดึกๆเลยใช่ไหมครับปู่
มาตอนดึกๆมาตอนตีหนึ่งหกทุ่มตีสองนี่ หมดเวลาผีนี่
โอ้
เวลาผีเวลาอาถรรพ์ นี่ แต่ว่า เอากูสิฟังเบิ่ง ให้กูถือได้สุกูสิเฮ็ดอิหยังหลายอยู่ซั่นน่ะ
ครับ
อีก็หัวขวน
ฮะ
อันซุมนี้ก็เป็นเบิ่งผีผีเงินนางว่านี่โอ้ยแต่ว่านุ่งส่งบ่เป็นหยังเด้แต่ว่าหน้ามันก็โอ้ยเป็นตาย้านเฮ้ยเป็นตาขี้เดียด
โอ้ที่ว่ามาบอกปู่หนึ่งสองเนี่ยนะ
นี่ล่ะ
ส่วนสี่หกแปดผีอีกตนหนึ่ง
ไอ้ก็ที่
แล้วแล้วสามหนึ่งเอาด้วยไหมครับปู่
สามหนึ่งอันบักอันนี้แหละโอ้ยบักสีคือพอแล้วซื้อบักสีบักสี
โอ้
มัน
ได้เสียชีวิตไปเหมือนกัน
ไอ้มันกัน นี่นางนี่บอกตัวเดียว
สี่ห้าตัวเดียว
ใช่ไหมกันตัวเดียว
อืมผีสองตัว
โอ
มาตัวเดียว
อื
้
ม
แล้วแล้วแล้วสามหนึ่งนี่เอาเอาด้วยไหมครับปู่สามหนึ่ง
มันก็ มันมาทำหนึ่งก็มันบ่แม่นปูซั่นมันเว้าเองไง
โอ้ เออเออ
เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้ถามเขาเด้ว่า เขาบ่บอกเลย
ครับ ขนาดผียังไม่มั่นใจเลยสามหนึ่งคือคือยังไม่เอา
มันมาบอกมา เดี๋ยวเบิ่งบัดนี้ เอาสมมันมาไงสมมันเขาบ่กล้ามาเขาฮ้อนซั่น เอามึงบ่ฮ้อนบ่ ก็ฮ้อนก็อดเอาซั่นเขาเขามาใกล้ปูเขาฮ้อนซั่น
อื
วางซี่ล่ะ
ม
เออไปซั่น สิไปซั่นสิไป หมู่ถ่าอยู่ซั่น
ครับ
เนี่ยบ้านแล้วบัด เข้าบ้านบ่ได้มันว่าน่ะ
ครับ
ว่ากันที่บ่รู้จักเจ้าของตายตัว
เขาบ่รู้จักผีว่าจักว่าเจ้าของตาย
อืม อ
ที่รู้จักตามมื้อืนี่ล่ะ
ม
มวยมันตายสดๆแต่มันเออแต่แต่คนก็ยังงงกัน
ผีไม่รู้ว่าเจ้าของได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ไว้คือกันนั่น นี่นะโอ้ยอันนี้เป็นอาจารย์เนาะ
ครับ
แต่พันบ่นี่ส่วนคนงานนี่วัดยาก
ย้านบ่
ชุด ชุดที่เราต่องวดกันไปก็มีสี่ห้าด้วยนะปู่เนาะที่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 เสียชีวิตไปเนี่ยครับ
อ่า อ่ามันวางนี่นะ
รอบนี้ก็ยังตัวเดิมนะปู่เนาะ
ตอนนี้ก็โตแต่มันอันเดิมอันเก่า
ครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่มีเพิ่มมาใหม่คือผีอีกตนหนึ่งต้องเรียกต้องเรียกว่าอะไรครับ
ผีนี่เอิ้นเป็นจั่งใดเป็นโตหรือว่าเป็นตน
ไม่ใช่คน เรียกเรียกเรียกว่าอะไรครับปู่
เอิ้นว่า สุมไตกลุ่ม
ไตรกลุ่ม
แต่กลุ่มเลยนี่
อืม
โอ
คืออ้ยู่ซื่อก็ยังมีคนมา เออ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 
โอ
คุยกันเออปิด้ มืดเสียงเลยปิดซีดี
ครับ
ดีดีอย่างเงี้ยนะ
อืม
เอา มันดอยไปกันก็ยังเขานอนหลับเหมือนกัน
ครับ
คุยไปก็ แต่ยังมันมันยังบ่แข็งอะหมด
ครับผม
มันแข็งแล้วก็อ๋อ ตายเป็นสิหมอเขาว่าหัวใจวายเพราะว่า
ครับ
หมอเขาบอก
อื
อันนี้แปลกๆนะ
ม อันนี้ก็ยังตัวเดิมอยู่เนาะปู่เนาะสี่ห้า
ตัวเดิม ผีสุมมันให้ผีสุมมันกลับมาอยู่เดี๋ยวพระเจ้าบอกว่าบ่ถึกจักเทื่อซั่น
<laughs>
เฮ้ยบัดนี้คือปู่นี่บัดนี้สิขอแก้ตัวไว้ว่าเอาจังซี่ไปหามาใหม่แล้วบัดพระเจ้าค่อยมาหาข่อยข่อยสินั่งท่าอยู่นี่เดี๋ยวข่อยจัด
ให้ ให้ เออ อืม
อ่าว่าจบไหมอันนี้ซอย
อืม
อืมไหผีบอกไม่ถูกสักทีใช่ไหมครับปู่
พวกสร้างคนจัด
อืม เอ้าขอ
ผู้บ่เขาบวชน่ะพวกกับผีเฮ็ดให้เขามา
ครับ
เขาว่ามันค่อยมีหมู่นั่ง
อื
ก็เลย
มไว้เนาะปู่เนาะ
มันมันว่า
อืม
แต่มันมันบ่หลายดิแต่ว่า
เก้า
คันผีใหม่ๆนี่เพิ่นว่ามีคิ้ว
สามเป็นแปดอืม
อืม
กันไว้
ครับกันไว้เนาะปู่เนาะ
เอาผู้หนึ่งไปทางไหน ผู้หนึ่งไปทางไหน
ลูกสาว
เป็นแนวทางนะครับของปู่แก่นนะครับผม นะครับคือยังตัวเดิมอยู่นะครับ เอฟ ซี ครับหลังจากที่เราต่องวดกันไปเนาะคือวิญญาณที่เสียชีวิตนะครับมาบอกปู่นะฮะงวดที่แล้วก็ไปบอก ลูกสาวแล้วก็มาบอกปู่นะครับเอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะครับเอาคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ